พืชล่างที่เป็นกลุ่มขิงข่านะครับ จะมีพวกเต๋าเต่าร้างกล้วยป่า นะครับ จะให้เราเห็นสภาพของพันไม้ ที่ นะฮะเนี่ยอย่าง บอนกระดาษหรือบอนยักษ์นะครับ ซึ่งภาษาเพชรบูรณ์เรียกว่าเปิบ นะครับเป็นบอนที่มี ลำต้นสูง นะเจอที่ดินดีๆจะสูงกว่าคนด้วยซ้ำนะครับเนี่ยเป็นสภาพกล้วยไม้ในป่าดิบแล้ง เป็นป่าที่มีเถาวัลย์ นะครับกว่าจะถึงเส้นทางที่ไปถึงที่เราจัดการทุ่งหญ้านะครับระหว่างทางเราก็จะพบแหล่งน้ำเป็นจุดๆแต่ค่อนข้างจะเหม็นแล้ว นะครับนะฮะแหล่งน้ำพวกนี้ นะครับแต่ก็สังเกตว่าแม้กระทั่งเหม็นยังมีลูกน้ำยังมีลูกอ๊อดมีอะไรอยู่เนี่ยเรายังสามารถดื่มกินได้นะครับสภาพที่เป็นดินโป่ง แสดงให้เห็นถึงความสมบูรณ์นะครับ เนี่ย ก็เริ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับยังมีกล้วยป่ากล้วยป่าที่นี่จะมีกล้วยหกอยู่อีกชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นกล้วยที่ค่อนข้างสูง จะมีกระเจียวนะครับ กระเจียวค่อนข้างจะเป็นอาหารสำหรับพวกกลุ่มเก้งกลุ่มอะไรนะครับ ท้องร่องห้วยนะครับ ในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าวังโป่งชนแดนจะประกอบไปด้วยหินแกรนิตและหินทราย นะครับ เวลาเดินผ่านค่อนข้างลำบากมากนะครับเนี่ย พืชพันธุ์ในนี้มีกลุ่มพวก คล้า นะครับข่าป่า ชั้นหินบนลำห้วยนะครับจะเป็นหินดินดาน นะครับพวกนี้ เนี่ยอย่างไปถึงจุด อย่างนี้นะครับจะเป็นที่เริ่มสร้างเพิงพัก นะครับทุกคนต้องยังชีพแบบเอาตัวรอดมีผ้า ยางคลุมเผื่อฝนตก นะครับแหล่งน้ำตรงที่พัก พออาศัยอาบได้แต่บริโภคไม่ได้ต้องไปหาอีกที่หนึ่ง ทีมงานของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าวังโป่งชนแดนก็ไปในฐานะผู้อารักขาแล้วก็จะไปทำในลักษณะของ ทำอาหารนะครับ แล้วก็คุ้มกันแล้วก็ทำเป็นตัวอย่าง นะครับ สภาพทุ่งหญ้าเรายังเห็นเฟิร์นนะครับมันบ่งบอกว่ายังมีความชื้นค่อนข้างสูงนะครับ แต่ทุ่งหญ้าที่ไม่เคยจัดการเลยมันก็จะมีไม่เป็นหญ้าระบัดนะครับแก่แข็งกระด้างหญ้าที่เห็นเป็นหญ้าคาแล้วก็อ้อกก นะครับซึ่งถ้าไม่เป็นหญ้าระบัดเนี่ยสัตว์จะใช้บริการไม่ได้คือจะไม่ชอบ ค่อนข้างแข็งช้างพอได้แต่กลุ่มกระทิงกลุ่มหมูกลุ่มเก้งอะไรจะใช้บริการไม่ได้เลย แข็งมากแล้วก็สูงนะครับ ในการจัดการของทุ่งหญ้าอย่างนี้ คือหลักการก็เราจะให้ตัดเป็นทริปคือตัดเป็นแถบแถบแถบแต่บางช่วงบางตอนตัดเป็นแถบไม่ได้คือหญ้าสูงๆก็ต้องตัดทั้งหมดนะครับ โครงการจัดการของเราประมาณ50ไร่แต่เวลาไปวัดรอบพื้นที่แล้วอะไรแล้วมันได้ถึง84ไร่ นะครับก็เลยต้อง ค่อนข้างจะเป็นเรื่องราวที่เคลียร์คัดกันไปเลย นะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ เนี่ยสภาพที่เห็นว่าไม่ใช่ธรรมดานะครับ ใบมีดหัก มีปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับเครื่องขึ้นไป8ตัว สุดท้ายท้ายสุดใช้ได้เหลืออยู่6ตัวอะไรเนี่ยครับ เป็นปัญหาซึ่งเราไม่ได้คาดคิดแต่ว่าต้อง ชื่นชมนะครับทีมงานที่ตั้งใจทำงาน นะครับเราใช้เวลา 4-5 วันก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับ พื้นที่ตรงนี้ดั้งเดิมเคยเป็นหมู่บ้านม้งนะครับจะเห็นขอบป่าด้านหลังชัดเจนว่าเป็นพื้นที่เป็นขอบป่านะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ ถูกบุกรุกมาแล้วนะครับ พอทิ้งสภาพขึ้นมาก็คงให้เป็นทุ่งหญ้า ทราบว่าดั้งเดิมเคยไปปลูกพืช อาหารสัตว์ไปปลูกเสริมป่าไปปลูกอะไรแต่ว่าในเมื่อมีสิ่งแปลกปลอมขึ้นมาช้างหักทิ้งหมด ก็เลยต้องปล่อยให้เป็นสภาพอย่างนี้ นะครับณเวลานี้